พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทน ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรความเป็นยังอยู่ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากการสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ จากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ชีวิตเป็นยังอยู่ นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ อย่างสะดวกราบรื่น ง่ายดาย ไปตามผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร คนสัตว์สิ่งของ ที่ถูกกิเลสล่อลวงยั่วยวน ให้รับ กิเลส เก็บไว้ในตัว จากการ นึกคิด รับรู้ ถึงกิเลส ถึงผังสำเร็จเวลาของกิเลส นึกคิดรับรู้อยากได้ อยากมีอยากเป็น ผังสำเร็จเวลาของกิเลส เกิดกิเลสขึ้น อยู่ในตัว เพิ่มมากขึ้น กิเลสเปลี่ยนบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในตัวของเรา เป็นกิเลสหน่วยใหม่ๆ จากการ นึกคิด รับรู้ เกิดเป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลสเพิ่มมากขึ้น ในตัวของคนสัตว์สิ่งของ สั่งสมรวบรวม เป็น โครงสร้างกทมขอ กหมายถึงกิเลสที่อยู่ในตัว ของเราในคนสัตว์สิ่งของ ท เทพบุตรเทพธิดาของกิเลส ที่กิเลสหลอกลวง ให้เป็นคู่กรรมคู่เวรเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ อาฆาตเบียดเบียนจองเวรทำร้ายทำลายตัวเองทำลายทำลายซึ่งกันและกัน หมายถึงทอ เทพบุตรเทพธิดาของกิเลส มมัจจุ ความตาย ความตายที่กิเลสเปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไปเป็นธรรมกิเลสมากขึ้น ความเป็นยังอยู่ที่เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรลดลง เรื่อยๆ ทำให้ไม่สามารถดำรง อยู่ เป็นคนสัตว์สิ่งของ เข้าสู่สภาวะม สภาวะมัจจุ ซึ่งหมายถึงความตาย ขอ ขันธะ กิเลส ที่เปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอยู่ในตัวของเราไปเป็นกิเลสมากขึ้น บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่ทำให้ขันธะร่างกายของเรา ดำรงอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข สงบ ถูกทำร้ายทำลาย ให้เสียสภาพ ไม่เป็นร่างกาย ที่ปกติแข็งแรง ไม่เหมาะสม ในการเดินทางไหลเวียนของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นความหมายของขันธะ ขันธะ ร่างกายของเราของคนสัตว์สิ่งของ ซึ่ง ตัวย่อคือขอ อ อภิสังขาร อภิ ใหญ่ สังขารร่างกาย อภิสังขาร เป็นคำรวมที่หมายถึง กิเลสที่ทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของ ทำร้ายทำลายสังขารร่างกายของคนสัตว์สิ่งของมากๆที่เกิดจากกิเลสที่อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของที่มากๆส่ง ให้กันและกัน ซึ่งเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ถ่ายทอดให้กันและกัน ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ซึ่งกันและกันทำร้ายทำลาย ตัวเองทำร้ายทำลาย คนสัตว์สิ่งของ กิเลสเพิ่มมากขึ้น กิเลสเปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในคนสัตว์สิ่งของไปเป็นกิเลสเพิ่มมากขึ้น กิเลสบังคับให้เกิดอภิสังขารอภิแปลว่าใหญ่ สังขารร่างกาย เป็น ความหมายถึง การทำลายสังขารทำลายร่างกายที่มากๆที่ยิ่งใหญ่ที่เยอะๆเป็นอภิอภิแปลว่าใหญ่อภิสังขาร ซึ่งเรารับรู้ กันใน รูปแบบของ ภัยพิบัติ รูปแบบของ การขาดแคลนอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่กิเลส เปลี่ยน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ที่ทำให้เกิดอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ให้เกิดเป็นกิเลส ใหม่ๆอยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ ไม่เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ที่เกิดจากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นของหลอกลวงที่กิเลส สร้างขึ้น ที่เป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ หลอกลวงว่าเป็นอาหาร ทำให้เกิดการทำลาย คนสัตว์สิ่งของกิเลสหลอกลวงว่า ทำให้เกิดเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ของที่กิเลส ได้ประกอบขึ้น จากร่างกายคนสัตว์สิ่งของ หลอกลวงว่าเป็นอาหาร แท้จริงไม่ได้เป็นอาหารไม่ได้เป็นเครื่องนุ่งห่ม ไม่ได้เป็นยารักษาโรค ไม่ได้เป็นที่อยู่อาศัย ไม่ได้เป็นพลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เมื่อกิเลสควบคุม มากขึ้น จึงทำให้เกิดการขาดแคลนอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพราะไม่ได้รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ เป็นอาหารเป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นยารักษาโรคเป็นที่อยู่อาศัย อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดขึ้นจาก คนสัตว์สิ่งของประคับประคองซึ่งกันและกัน ไม่ทำร้ายไม่ทำลาย ตัวเอง ไม่ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน เกิดขึ้นเป็น อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็น ผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากการ นึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิด ทานศีลสมาธิเป็นปกติ เกิดการรุกเข้าหาธรรมกิเลส พัฒนาปรับปรุง ทำกิเลส ผังสำเร็จของกิเลส ให้เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเป็นผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ไม่ได้เกิดจากการทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ที่ทำให้เกิดเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ของหลอกลวงที่กิเลสหลอกลวงว่าเป็น อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบที่เราเรียกว่าปัจจัยสี่ กิเลสหลอกลวงให้ เกิด การทำร้ายทำลาย ตัวเองทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของ หลอกลวงว่าทำให้เกิดเป็นอาหารเป็นเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ จึงเกิดการผิดศีลห้าข้อ ที่ต้อง ฆ่า ต้อง ขโมย ต้องประพฤติผิดในกาม ต้องหลอกลวงต้มตุ๋น ต้องมึนเมา เพื่อให้เกิดการทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของ และเอาซากมากิน อาหารของ คนสัตว์ ไม่ใช่ การทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของและเอาซากมากิน อาหาร ในระดับ หยาบหยาบ ในจักรวาลมนุษย์ ที่เป็น ช่วงของการ เกิดขึ้นของชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อาหารนั้น เป็นอาหารที่ได้จาก พืช ได้จากท่อธารธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบที่ไม่มีวิญญาณธาตุ ได้จากส่วนต่างๆของพืช ได้จากเห็ดได้จากสาหร่าย ได้จากต้นไม้ องค์ประกอบต่างๆของพืชเป็นอาหาร ของคนของสัตว์ เพื่อไม่ให้คนสัตว์ รับกิเลส เข้าไปอยู่ในตัว กิเลส เขาบังคับให้ ผิดศีลห้ากับตัวเอง กับซึ่งกันและกันบังคับไม่ให้มีศีลไม่ให้มีทาน ไม่ให้มีสมาธิ ที่ทำให้เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น กิเลสต้องการให้คนสัตว์สิ่งของ อยู่ในโครงสร้างกทมขอ ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ทำให้เป็นการหลอกลวงว่าเป็นคู่กรรมคู่เวรกัน เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นพี่น้องกัน ไม่ได้เป็นเจ้าหนี้ไม่ได้เป็นลูกหนี้ซึ่งกันและกัน จะต้องประคับประคองตัวเองประคับประคองซึ่งกันและกัน ต้องให้ซึ่งกันและกันต้องให้ทาน ให้ทานหมายถึงการให้ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทางไหลเวียนจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เดินทางในตัวของเราในตัวของคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด เป็นความหมายของคำว่าทาน เป็นความหมายของคำว่าศีล เป็นความหมายของคำว่าสมาธิ เป็นความหมายของคำว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ส่วนธรรมกิเลส เขาหลอกลวงไม่ให้มีทานไม่ให้มีศีลไม่ให้มีสมาธิ ไม่ให้มีการไหลเวียน ของวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้มีการไหลเวียนของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ กิเลสเปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในตัวคนสัตว์สิ่งของให้เป็นกิเลสหน่วยใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้น เป็นความหมายของการไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ เป็นความหมายของการ ทำร้ายทำลาย ตัวเองทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของ แล้วทำให้เกิดเป็น อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นของหลอกลวงจากกิเลส ซึ่งไม่ใช่อาหารไม่ใช่เครื่องนุ่งห่มไม่ใช่ยารักษาโรค ไม่ใช่ที่อยู่อาศัย ไม่ใช่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลส โลภโกรธหลงที่หลอกลวงไว้ ให้ผู้ที่ถูกล่อลวงถูกยั่วยวน รับกิเลสไว้ในตัว รับธรรม ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ให้เก็บไว้ในตัวให้ถ่ายทอดไปยัง ผู้อื่น อาหารของคนของสัตว์ คือส่วนที่เป็น ท่อธารธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่เป็นต้นไม้ ที่เป็นธาตุอาหารที่อยู่ ในโลกนี้ ที่เป็น แร่ธาตุ เกลือ สารอาหาร ส่วนต่างๆของต้นไม้ ของเห็ด ของ พืชที่อยู่ในน้ำ ในทะเล หมายถึงอาหารของคนของสัตว์ เพื่อให้คนสัตว์ ไม่รับกิเลส เข้าไปอยู่ในตัว ให้คนสัตว์สิ่งของประคับประคองซึ่งกันและกัน การกิน ส่วนต่างๆของต้นไม้ไม่ใช่การทำร้ายทำลายต้นไม้ ไม่ใช่การทำร้ายทำลาย ท่อธารธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรแบบไม่มีวิญญาณธาตุ เป็นการดูแลรักษา เป็นการประคับประคองด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ต้นไม้ ท่อธารธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แบบ ไม่มีวิญญาณธาตุ เกิดขึ้นเพื่อเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ให้กับคนให้กับสัตว์ ส่วนที่เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่อยู่ในจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม คือแผ่นฌาน คือดวงธรรม ที่กายของ พระต้นธาตุต้นธรรม นั่งขัดสมาธิ ลืมตา นั่งบนแผ่นฌาน มือขวาทับมือซ้ายนิ้วชี้มือขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก ที่ขาขวาทับขาซ้าย นั่งบนแผ่นฌาน แผ่นฌานดวงธรรมที่เป็นที่อยู่อาศัยของ กายลักษณะมหาบุรุษของกาย พระ ต้นธาตุต้นธรรม ที่เชื่อมโยงมาถึง จักรวาลมนุษย์ เป็น อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้กับคนให้กับสัตว์ คนสัตว์ เป็นกายลักษณะมหาบุรุษ ที่เชื่อมโยงมาจากกายลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ในจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม เป็นพระต้นธาตุต้นธรรมเป็นพระบรมพุทธเจ้า เชื่อมโยงมาถึงจักรวาลมนุษย์ เชื่อมโยงมาที่ร่างกายคนร่างกายสัตว์ ดังนั้นคนสัตว์ ไม่ทำร้ายทำลายกัน คนสัตว์สิ่งของไม่ทำร้ายทำลายกัน ต้องประคับประคอง หล่อเลี้ยง ให้รับบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เมื่อคนสัตว์ ไม่ทำร้ายไม่ทำลายตัวเองไม่ทำร้ายทำลาย คนสัตว์สิ่งของ ทำให้เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ คนสัตว์พัฒนาขึ้นเป็นลักษณะมหาบุรุษ ต้นไม้ สิ่งที่เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดพัฒนาขึ้นเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ กิเลส ไม่ต้องการให้เกิดวงจรนี้ จึงหลอกลวง ให้คนสัตว์สิ่งของรับกิเลสไว้ในตัว ทำให้คนสัตว์สิ่งของไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรมให้กับตัวเอง ให้กับซึ่งกันและกัน ทำร้ายทำลายตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ถูกกิเลสหลอกลวงว่าทำให้เป็นอาหาร เป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นยารักษาโรคเป็นที่อยู่อาศัยเป็นแหล่งพลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นไปตามการหลอกลวงต้มตุ๋น ของกิเลส ที่ตั้งผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ รับ เอากิเลส ไปอยู่ในตัว เพื่อถ่ายทอด ให้กับคนสัตว์สิ่งของ อื่นๆ เป็นวงจร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลส ทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นวงจร ที่กิเลสรุกเข้าหาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเปลี่ยนเป็นกิเลส เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม ของกิเลส ครูบาอาจารย์ของเรา จึงนำให้เรา ประคับประคองซึ่งกันและกัน อดทนรวบรวมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หล่อเลี้ยงตัวเองหล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม ที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการรักษารวบรวมธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดทำกิเลสให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ